สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วง บี จี โอ Plant and Travel พาเที่ยวพฤกษาพร้อมสาระพันไม้ดีๆนะครับ วันนี้เราขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับต้นฟองหินเหลือง ไม้อวบน้ำหายากและเป็นไม้พื้นเมืองเพียงชนิดเดียวของไทยนะครับ ที่อยู่ในสกุล Sedum ซึ่งคำว่า Sedum นั้นมาจากภาษาละตินที่หมายถึงพืชอวบน้ำนั่นเองครับ โดยทั่วไปไม้ในสกุล Sedum ในทั่วโลกส่วนใหญ่จะพบได้ในเขตอบอุ่นเท่านั้นครับ แต่ความแปลกของต้นฟองหินเหลืองชนิดนี้ กลับพบว่ามีการกระจายพันธุ์ในเขตพื้นที่สูง และมีอากาศเย็นครับ บนภูเขาหินปูนในเขตภาคเหนือของไทยที่ระดับความสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสองร้อย เมตรครับ ชอบขึ้นตามซอกหินปูน ทนทานอากาศร้อนและแห้งได้ดีออกดอกให้ชมในช่วงฤดูหนาว ประมาณเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมกราคมครับ สำหรับองค์การสวนพฤกษศาสตร์เราได้ทำการอนุรักษ์นอกถิ่นกำเนิดต้นฟองหินเหลือง เพื่อเพิ่มจำนวนประชากร และจะนำกลับไปคืนสู่ถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติ เพื่อให้พันไม้ชนิดนี้ได้อยู่กับประเทศไทยตลอดไปครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะชมต้นจริง มาชมกันได้ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตอนนี้กำลังเบ่งบานรอการต้อนรับทุกท่านอยู่ทุกวันครับ สำหรับต้นต่อไปจะเป็นต้นอะไรนั้นฝากเพื่อนๆกดถูกใจและกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้เกี่ยวกับพันไม้ดีๆ แบบนี้เป็นประจำเช่นเคย แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ